เซียวจิวเอ๋อเมื่อคืนนี้เจ้าหลับนอนกับข้าเจ้าไม่อยากรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ เออเออนี่ เจ้ายังจูบข้าลูบไหล่ข้ากอดข้าตั้งคืนเลยนะ สุราปลอมสุราปลอมทำร้ายข้าแน่ๆ เมื่อคืนข้าต้องดื่มสุราปลอมไปแน่ไม่อย่างนั้นข้าทั้งจูบทั้งลูบทั้งไหลมาหูเย่ได้ยังไงทั้งยังกล่าววาจาหยอกล้ออีกด้วย แล้วเสี่ยวอู่สุดที่รักของข้าทำไมไม่มารั้งข้าไว้นะ ฮะเสี่ยวปอเปิ้ลเสี่ยวอูยังคงเมาค้างไม่ตื่นเลยเมียว เสี่ยวจิวเอ๋อ เออเออ เสี่ยวจิวเอ๋อคงไม่ได้ติดหนี้ข้าไว้หรอกใช่ไหม ผู้ชายคนนี้คิดไม่ถึงว่าจะฉวยโอกาสใจเล่ห์กลกับข้า ฟุบ ข้าก็จะติดหนี้เจ้ายังไงเล่าเจ้าจะทำอะไรได้ ฮึยังไงเสียเจ้าก็ไม่ได้เสียเปรียบคนที่เสียเปรียบคือข้าเรื่องนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้แหละ ก็แค่หยอกล้อไม่ใช่เหรอทั้งยังไม่มีความต้องการทางด้านร่างกายอีกด้วยพอเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็ยากจะจัดการนี่ จบกันเท่านี้เหรอ เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมล่ะ ในเมื่อคนที่เสียเปรียบคือเจ้าถ้าอย่างนั้นข้าเป็นคนรับผิดชอบเอง <laughs> เออเออ หนูเหมือนว่าเรื่องนี้ไม่ได้ข้ามผ่านไปง่ายๆแล้วสิเออ เออ คงไม่ได้จะพังพินาศหรอกนะปังปังปังแม่นางจวินแม่นางจวิน แม่นางจวินเจ้าตื่นหรือยังข้ามีเรื่องเร่งด่วนจะคุยกับเจ้า เหมียวเจ้านายมีคนมาเคาะประตูเหมียว เจ้าฮะ ข้าร้าวรานไปแล้วเหมียว แม่นางจวินเจ้าตื่นเถอะเกิดเรื่องแล้วแม่นางจวินก๊อกก๊อกก๊อก อย่าเพิ่งรับผิดชอบเลยพวกเขามาหาข้าต้องมีเรื่องเออเออ เออเออเออ ฝึกเออ เออเออ เออ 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 การตอบสนองของเสี่ยวจิวเอ๋อน่ารักจริงๆเลยนะ โถ่ย ไม่รับผิดชอบก่อนก็ได้แต่เสี่ยวจิวเอ๋อยังไงข้าก็ต้องขอกำไรเอาไว้ก่อนนะ <laughs> ใส่เสื้อของเจ้าเสียข้าจะเปิดประตูแล้ว ได้ได้ได้ มีเรื่องอะไรเหรอ แม่นางจวินเกิดเรื่องใหญ่แล้ว พี่จวินที่สำนักเตียนจงล้วนพูดถึงพี่แต่เหลือเป็นคำพูดที่ไม่ดีทั้งนั้นจะทำยังไงดีล่ะ เอ๊ะเอ๊ะฮะ อะ ชายผู้นี้เป็นใครกันฮะเดี๋ยวนะทำไมเขาถึงได้อยู่บนเตียงของพี่จิ๋วได้นะ โอ้โหเย่ ทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่ล่ะ แอม เจ้าสองคนกังวลใจอะไรกันและตกลงเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ พี่จิ๋วฟังข้าก่อนนะ หยุดพร่ำกันได้ละ เรื่องก็เป็นเช่นนี้ แม่นางจวินข้าคิดว่ามีคนจงใจใส่ร้ายเจ้า จะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเป็นแน่ ใส่ร้ายถึงความบริสุทธิ์ของเจ้า พี่จิ๋วพวกเจ้ายังบอกอีกว่าอยากให้พี่ไปสำนักศึกษาอีกมิเช่นนั้น พวกเขาจะทำไม่ดีกับท่านจะทำยังไงดี อ๋อ มีความหมายซะจริง จะทำไม่ดีกับข้าเหรอ <laughs> ช่างกล้าซะจริงนะ ถ้าเช่นนี้ข้าคงต้องไปเจอพวกเขาซะหน่อยแล้ว เออเมียว เสี่ยวอูตื่นได้แล้ว เมียว เมียว เมียวเมียวเมียว <laughs> เจ้าจะไปสำนักศึกษาใช่ไหม ใช่ ในเมื่อพวกเขากำลังรอข้าอยู่ ข้าก็จะไปที่นั่น มาดูกันสิว่าพวกเขาจะทำอะไรกับข้า เจ้าคนฉวยโอกาส อยู่ในห้องนี้อย่าได้ออกไปข้างนอกเด็ดขาดเลยนะฮะไม่ได้ยินเลยพูดอะไรนะ <laughs> ยุนเฉียว เสี่ยวเลย รอข้าเดี๋ยวนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยไปกัน ยังมีข้าอยู่นะเมียว เมียว เมียว นายท่านโมเย่ไม่ใช่สิ่งของ หลายครั้งมาจอแจ๊กกับนายท่านพฤติกรรมน่าอับอายซะจริงเลยเมียว เฮ้ย เมื่อคืนเป็นที่ข้าเอง ข้าเมาจนขึ้นไปทับเขานะ่ะ ไม่เพียงขึ้นไปทับบนตัวเขาเตียงจูบกับเขาอีก แถมยังกอดเขาหลับไปทั้งคืนด้วย มิมิเมียว นายท่านพูดอะไรกัน เมื่อครู่ลมพัดเสียงดัง เมียวฟังไม่ถนัดเลยเมียว เทียบการกระทำของข้าเมื่อคืน เช้านี้หมู่เย่จูบข้า ข้าไม่คิดอะไรหรอก ด้วยนิสัยของหมู่เย่เกรงว่ามันจะไม่ง่ายเลยที่จะเปิดเผยเรื่องทั้งหมดในคราวเดียว เฮ้ย เหลิงยวน เจ้าไปกับเสี่ยวจิวเอ๋อหากนางต้องการความช่วยเหลือก็เข้าไปช่วยนาง ถ้าไม่จำเป็นอย่าได้เข้าไปรบกวนนางเป็นอันขาด ขอรับ เจ้านายที่จริงแล้วหลายครั้ง <laughs> แม่นางจวินต้องการคนที่คอยรับใช้นะขอรับ ฮะ เพราะว่าการเรียกหาของจวินจิ๋วโมเย่ก็เลยออกจากที่คุมขังเร็วขึ้นบอหานลงกดขี่พลังมังกรเอาไว้ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น แต่ว่าในเมื่อได้กลับมาอยู่ข้างกายจวินจิ๋วแล้วโมเย่ก็ไม่ยินยอมที่จะจากไปอีก ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ฟุบ จากนี้ไปจะให้เสี่ยวจิวเอ๋อดื่มสุราอีกไม่ได้เป็นอันขาด จะไม่ว่ากับชายหรือผู้หญิงใดก็ไม่ได้ทั้งนั้น นอกจากตอนที่อยู่ตรงหน้าค่ะ เสี่ยวจิวเอ๋อเมาสุราแล้วมักหยอกล้ออย่างไม่มีมารยาท มีค่าก็เพียงพอละ สำนักศึกษา จวินจิ๋วนางกล้ามาที่สำนักศึกษาได้ยังไง ศีลธรรมเสื่อมทรามยิ่งนะช่างเป็นคนไร้ยางอายจิตใจโลเลซะจริงทุย จะปล่อยให้นางอยู่ที่สำนักเทียนจงไม่ได้อีกทำลายฐานะของพวกเราเอาได้นะจวินจิ๋วมาแล้ว ข้าเห็นแล้วจวินจิ๋ว เจ้าสะใจนักไม่ใช่หรืออวดดีนักไม่ใช่เหรอ <laughs> ในขณะที่ศิษย์ตัวสำนักเทียนจงดูถูกด่าทอเจ้ากลับเล่เจ้าให้เจ้าใส่วออกไป ข้าไม่เชื่อหรอกนะ เจ้าจะใช้ไม้ไหนได้อีกเพื่อพลิกแปลงสถานการณ์ที่แย่นั่น พวกเจ้าจะทำอะไรหลีกไป พวกเจ้าขวางทางอยู่นะ พวกเจ้าอยากจะเข้าไปสำนักศึกษาก็ย่อมได้ แต่ว่านางเข้าไม่ได้ เอ๊ะทำไมข้าถึงเข้าไปไม่ได้ล่ะจวินจิวตัวเจ้าทำเรื่องสกปรกอะไรไว้เจ้าจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ข้าจำไม่ได้จริงๆ หรือว่าเจ้าจะช่วยข้ารื้อฟื้นสักหน่อยล่ะ ข้าเห็นว่าเจ้าหน้าไม่อายมากกว่าไม่รู้จักละอายใจ หญิงกาลกินีที่ไม่ได้รับการสั่งสอนไร้คุณธรรมและน่าละอายใจอย่างเจ้าน่ะไม่คู่ควรที่จะมาอยู่ที่สำนักเทียนจงของข้าหรอกนะ ได้ยินว่าแม่นางจวินจิ๋วผู้นี้ในเมืองหลวงเจิงใครๆก็รู้ว่านางติดใจโลเลต่ำทรามไม่ละอายใจ และถูกเรียกว่ามือศักดิ์สิทธิ์แล้วได้อย่างไรล่ะ ก็ใช้ขาอ่อนยั่วยวนกุญใจทั้งสองของตระกูลยุนยังไงล่ะ เข้าหาผู้คนมากมายถึงจะขายยาอายุวัฒนะได้จะมีความสามารถอะไรกัน ให้นางใส่วอกไปสำนักเทียนจงไม่ต้องการขยะแบบนี้มาดูถูกทำลายชื่อเสียงและฐานะของพวกเรา ใช่แล้วจวินจิ๋วใส่ออกไปจากสำนักเทียนจงซะใส่ออกไป <laughs> ใส่ออกไปซะ ใส่ออกไปจวินจิ๋วจวินจิ๋วดูสิว่าคราวเนี้ยเจ้าจะพลิกแปลงสถานการณ์ได้ยังไง เสียงดังจริงจวินจิ๋วเจ้ามีอะไรจะพูดอีก ข้ามีเพียงประโยคเดียวที่ต้องการจะพูดนะ สุนัขดีๆไม่ขวางทางหรอกนะถอยไป เจ้าจวินจิ๋วเจ้าจังหน้าไม่อายเกินไปแล้วหากเจ้ายังเป็นผู้หญิงอยู่ก็ใส่ออกไปเองซะ ไม่อย่างนั้นอย่ามาโทษพวกข้าที่ไม่เกรงใจก็แล้วกัน <laughs> ตวินจิ๋วได้ยินว่าเจ้าก็ยังยั่วยวนองค์ชายเฟิงเทียนจีทำลายงานสมรสของศิษย์พี่ยุนเซ่อีกด้วยเหรอ หญิงสามต่ำจ้าระยังอายยังเจ้าตระกูลยุนมีชื่อเสียงเป็นร้อยปีพอมาเจอคนเองซวยอย่างเจ้าก็ซวยไปแปดชาติถึงว่าเป็นเรื่องโชคร้ายของตระกูลตวินจิ๋วเจ้าไม่คู่ควรที่จะร่วมศึกษาเล่าเรียนกับพวกข้าสำนักศึกษาไม่ต้อนรับเขาและสำนักเตียนจงก็ไม่ต้อนรับเจ้าเช่นกันคนที่ควรออกไปก็คือเจ้า พวกเจ้ารังแกกันเกินไปแล้วนะ พวกเจ้ามายืนขวางทางตรงนี้ทำไมกัน ใกล้จะเริ่มเรียนแล้วยังไม่รีบเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนให้เรียบร้อยอีกเหรอ ท่านอาจารย์ซือถูตวินจิวชั้นเรียนของข้าซือทูซิวรับเฉพาะแต่ลูกศิษย์ที่มีศีลธรรมดีงามเท่านั้น เจ้ามีความประพฤติไม่ดีงามไม่คู่ควรจะเข้ามาศึกษาชั้นเรียนของข้า เจ้ากลับไปเสียเถอะอย่าได้กลับมาสำนักศึกษาอีกเลยข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีก ท่านอาจารย์ยังรู้ถึงท่าแท้ของเจ้าวินจิ๋วดูซิว่าจะยังมีหน้าอยู่ที่สำนักศึกษาได้ยังไง ข้าสอบผ่านเข้าสำนักศึกษาอย่างผ่าเผย ท่านเป็นแค่อาจารย์มีสิทธิ์อะไรมาปฏิเสธข้าไม่เข้าชั้นเรียนล่ะ นี่เจ้าพูดอะไร ถูกต้องแล้วอาจารย์ซือถู ท่านไม่มีสิทธิ์มาห้ามไม่ให้เจวินจิ๋วมาที่สำนักศึกษา ฮะท่านอาจารย์ฟังข้าก่อน เกิดเรื่องเช่นนี้ สำนักเจียนจงจะรับนักเรียนอย่างจวินจิ๋วมาที่สำนักศึกษาได้ยังไงกัน เฟิงเทียนถีเจ้ามาทำอะไรกัน ในงานเลี้ยงวันเกิดของเฟิงเทียนถีได้ประกาศงานแต่งงานกับจวินจิ๋วต่อหน้าสาธารณชนความอัปยศนี้ไม่ช้าก็เร็วจะทำให้เจ้าเสียใจกับเรื่องนี้ จวินจิ๋วเจ้าอย่าได้กลัวไป ข้ามาแล้ว อะไรกันเนี่ย เจ้าเฟิงเทียนถีนี่เป็นคนโง่หรือว่าเป็นอัจฉริยะกันแน่ทำไมนายท่านของข้าถึงได้กลัวด้วย <laughs> มีข้าอยู่ตั้งคนข้าจะไม่ปล่อยใครมารังแกเจ้าได้เป็นอันขาด ท่านอาจารย์ซือถูเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดจวินจิ๋วไม่ได้เป็นอย่างที่พวกท่านพูดอย่างแน่นอน พวกท่านฟังข่าวลือมาผิดแล้วละจวินจิ๋วไม่เคยเย่อเยือนใครนางกับพี่น้องตระกูลยุนเป็นเพียงการติดต่อทางการค้าเท่านั้น ข้าเฟิงเทียนจีสามารถเป็นพยานให้นางได้ข่าวลือทั้งหมดในสำนักศึกษาล้วนเป็นแต่ของปลอมทั้งสิ้น จะต้องมีคนเจตนาใส่ร้ายจวินจิ๋วเจตนาทำให้นางเสียชื่อเสียง อะไรนะ เฟิงเทียนจีหนึ่งในบุคคลสำคัญของข่าวลือจะยืนหยัดขึ้นมาปกป้องจวินจิ๋วอย่างนั้นเหรอ เฟิงเทียนจี พูดอย่างนั้นไม่เพียงแต่จะคิดหลอกจวินจิ๋วให้ตามเข้าไป เรก <laughs> จะว่าไปข้าควรขอบใจจวินจิ๋วที่ทำลายงานเลี้ยงวันเกิดหากข้าสมรสกับเฟิงเทียนฉีจริงๆคนเลวๆเช่นนี้ไม่มีทางดูแลข้าด้วยใจจริงได้หรอกนะ เฟิงเทียนฉีได้ยินมาว่าจวินจิ๋วทำลายงานสมรสของเจ้ากับศิษย์พี่ยุนเซ่ตอนนี้ทำไมเจ้าถึงมาพูดแทนนางได้ล่ะ อืม นี่เป็นการเข้าใจผิดกันนะข้าไม่รู้ว่าตัวข้าได้มีการมั่นหมายกับจวินจิ๋วเอาไว้แล้วดังนั้นก็เลยก่อให้เกิดข่าวลือเช่นนี้ แต่ว่าข้าได้จัดการแก้ไขแล้วข้าจะเคารพการมั่นหมายของข้ากับจวินจิ๋วพวกเรา ฟุบ เฟิงเทียนฉีข้ากับเจ้าไม่มีการมั่นหมายอะไรทั้งนั้น จะไม่มีได้อย่างไรที่ร้างจุบจุบจุบปัวปัว อยู่ห่างจากแม่นางจวินจิ๋วขอรับเอ๊ะ เฟิงเทียนถีเจ้าทำเรื่องเช่นนี้ได้ ยังกล้ามาตอแยแม่นางจวินอีกเหรอ คุณชายตระกูลยุนนี่อีกแล้วเหรอ ยุนเจียวข้ารู้ว่าพวกเจ้าตระกูลยุนกับจวินจิ๋วมีการไปมาหาสู่ทางธุรกิจ แต่เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแทรกแซงเรื่องของข้ากับจวินจิ๋ว โถ่เอ้ย รอข้าได้เป็นจักรพรรดิก่อนเถอะ จะต้องทำให้ตระกูลยุนได้เห็นดีเป็นแน่ จวินจิ๋วข้าล้วนพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของข้า พวกเขากำลังใส่ร้ายเจ้า แต่ข้ากำลังปกป้องเจ้านะ อะไรนะ จวินจิ๋ว เจ้าจะต้องเชื่อข้า ก่อนหน้านี้เรื่องระหว่างเจ้ากับข้าล้วนเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด ข้าต้องการที่จะปกป้องเจ้าจากใจจริง เพื่อชดเชยให้กับเจ้านะรู้ไหม อยากจะสานสัมพันธ์ต่อกับเจ้านะ มาเถอะ รีบเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนของข้าเถอะนะ ตั้งอัปลักษณ์ตั้งหลงตัวเองเลยเมียว เฮ้ย แล้วเจ้าไม่รู้เหมือนกันเหรอว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือนะ